ว้าว
No. ไม่เจ็บ
ถ้วยรางวัลได้ทิ่ม เข้าไปแล้วนะครับ ตาย
เจ็บ ตกใจ
You stronger.
Yes.
Stronger ไม่เจ็บนะครับ ผมไม่ต้องเป็นห่วงเขานะครับเขาเก่งอยู่แล้ว
I'm เจ็บ Charlie, don't worry. You stronger. You stronger.
ใช่
Yeah.
ใครไม่เชื่อก็ไปเปิดที่เขาเต้นๆมาตลอดดิเขาเก่งขนาดนั้นเขาแข็งแรงกว่าพวกคุณที่นั่งดูกันอีก
Charlie, I'm เจ็บ
โอ้ยที่รักครับ ไม่โดนไม่โดนไม่โดนมันกะมันใกล้เฉยมันกะมันใกล้เฉยไม่โดนไม่โดน
Be careful. ระวังระวังระวัง
อ่ะอ่านดูอ่านแล้วจำให้ได้ด้วย Remember remember อ้าวโอ้โห อายุตั้ง 31 อ่านไม่ออก
What?
อ่านแล้วเนี่ย ชาลีคุณอายุ 31 แล้วคุณลองอ่านอันนี้หน่อย
나는 보고 싶어
Who?
กามิน
어.
사랑해요
사랑해요.
사랑해
사랑해.
감사합니다.
감사합니다.
하나 둘 하나
하나
둘
하나 둘 하나
하나 둘 하나.
Yeah.
What? 하나 둘 하나.
เอ้าก็하나 둘 하나
No.
No 하나
하나 둘 셋.
No ก็อันเนี้ยเขาเขียน 3 2 3
No, Charlie.
3 2 3 하나 둘 하나 yeah.
Oh my god.
เออ
Charlie, you try Korea speak.
Yeah. อ้าวผมอ่านออกหมดแล้วเดี๋ยวนี้ใช่ป่ะว่าผมช่วยก็อ่านทุกวัน나는 보고 싶어
나는 보고 싶어.
이름이 뭐요?
이름이 뭐예요?
이름이 뭐예요?
오케이. 이름이 뭐요? No, no.
이름이 뭐예요?
Yes.
I know. Yeah.
You know?
Yeah. 이름이 뭐예요? แปลว่าคุณชื่ออะไร
อานาโจ
อนาโจเกะ Please อนาโจ now.
안아줘 now?
อืม
No, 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 no. Finish, finish.
사랑해
사랑해.
ผมเก่งมากผมเก่ง เอ้ย you read ดิ read.
สื่อเลยนะคะ อย่าลืมใจตังในตะกร้านะคะ
ทำไมเขาอ่านเป็นภาษา
ไม่เหมือนกันเลยอ่ะ
ตื่นมาไม่มีกลิ่นปากตักกลิ่นอาหารแรงๆได้ไหมทันที
พี่แซมสอนผมมาไหมแบบเนี้ยโอ้โห
โอ้โห
นี่
네.
นี่นี่ได้ยินเสียงเธอ
ได้ยินเสียงเธอ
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 ร้องเสียงใหญ่ไม่ค่อยดีเขาต้องร้องเสียงเล็ก ได้ยินเสียงเธอ
ได้ยินเสียงเธอ
จะกลัว
จะกลัว
จะกลัวอะไร
จะกลัวอะไร
วันนั้นอ่ะมันมีคนตัดคลิปผมไป แล้วถามผมถามคนก็พิมพ์ถามว่าเสียงใครเสียงใคร เสียงใครคือเสียงผมไงเวลาผมเล่นกีตาร์ผมก็จะร้องแบบ
เสียงสอง
ทะเลสีด
ว้าว
สีด
ำไม่มีแสงไฟ
ำมีแสงไฟ
มองไม่เห็นเธอ